สบายดีพี่น้อ,ม,อานมาอฮกับมาหาเห็ดปัวคู่บนน้างไม่มพัดมแต่หลอกใหายๆเนะคอยหากกบมาเม้ม่ากูาด,ดิ้งบงวิธีวิธีสวยนี่มแต่หลอกใหายๆง่าๆนะ giá gì đừng nó lại một cái đáy mình này chân cầm có tà đấy nó ha ha cả ma ah pino cho ha trên คนมันเคยเกิดมันสิเกิดเจออะไรยู่นี่นะยูมองบกมันโกมันยู่ฝากเรื่องนี้หนี่งลไปเซกเอาตอนหนังมือมันง่ายไหยนี่ป้าพี่เนาอไหมคือแบบฮะแต่บอลเดียวนะใส่ช่องหมู่บอลนี้ค่ะ นี่จหลอกงใหญ่ใหญ่หรอกพิ่มจูพ่มจูมหมู่บ้านนี่มันถ้ากับพี่น้องตีนหาเห็ดตีนหัวสัีนเะออกะเจ้ยดตีนอันนี้นี่ค้าแต่บอกไงค่ะโกกียังมันเป็นโพวน่ะ

นี่เม <c oughs> mm ่นเฮ็ดปวกลำๆนะนี่นี่ขอลเยแเขาเ็ดปวกมันขื่นมากไปทั้งเบองเลย่ะแม่เมื่อกีมาเหะเบิ่งว่านี่จะได้จะมาเห็นเฮ็ดเตมอเฮ็ดปวกแบบลุ่ๆมันเป็นชีดาเนาะ

ไพไว้หนูอ้าวรักมาเห็ดเนาะเรายู่ชวนนะชวนเราตัวไหนอ๋อุดนเราั่นด้เาจะมีน่อคนนี่พี่น้องเห็ดพวกเยอะๆจ้า ອັນຍ່ອຍນີ້ແບບ ป้าห like ่างเงี้เงี้ยติตัวแบบยนดไม่มีนม่ดีช่องหรอนี่เป็นอันนี้น่าเด้อมีพี่น้องเช้ออนกระไดดายติ่ไเด้อ ประมาณช้ำนี่างไก็ตามิบพันือพันหน่อยก็านีได้ไมกของบ้านเาเขาซือาา้อ้านาะอีเพื่อน,อน,นมันดามเลย เน้องลอกจูบแบนี้แบบนี้ก็เจอะแล้วมูเดียวกันเนาะต้องคืนนันเดย์ันน่นี่รวเลยจ้า Đây là... dẹ dẹ Cấm ở cổ ơi อียังดึงเดืองมางไหมวะจุ๊บนว่าหมากันนั้นผกมากไอพี่น้องอันนี้มนาตาเห็ดอันนี้เฮ็ดนังเฮ็ดดินเห็ดค่ะโอ้ยแมงบุกแบบวาเห็ดท่านจังไซไม่ดีอะนะ ไม่เต็มได้ดไดขั้นขั้นขออั้าาาานขั้<อ><อ>นขั้นขั้นนับน้นขั้นขั้นาั้้นขั้น้นั้นั้นันั้ันข้ั้นันาันขน้นขน้ ก็คือเห็ดที่อ่อนฮามาเนาะอันก็สิไ้ประมาณนี้แหละพวกอะไรแกงเน,นาะอันนี้ก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดียวกับสิล้างอีกสองน้ำแล้วก็เอาไปแกงด้วยเนาะพี่น้องอาจจะบุหรี่ไทยตอนแกงให้เบิ่งแต่จะถ่า,ายตอนแกงแล้วให้เบิ่งเด้อพี่น้องจะได้ฝากกดหลค์กดแเอาใน,น,นเด้อ